สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนข่าวห้องข่าวหมอลำเบิร์สุขุสุคนค่ะพี่น้องค่ะ ล่าสุดค่ะ วันนี้มีข่าวเด็ดประเด็นร้อนนะคะ กลางดึกนะคะพี่น้องค่ะ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้ออกมาไลฟ์นะคะ เคลียร์ชัดๆค่ะพี่น้องสำหรับกรณีประเด็นศิลปินในสังกัดนะคะ อย่าง ก้องวายุค่ะ ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกหลังจากที่มีเพจดังขุดคุยนะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการทิ้งลูกทิ้งเมียมาอยู่สังกัดนะคะ ล่าสุดค่ะ น้องก้องวายุนะคะ ก็ยอมรับนะคะว่ามีลูกแล้ว แต่ฝ่ายหญิงไม่ได้แต่งงานด้วยไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุยกันเข้าใจแบบผู้ใหญ่ ตั้งแต่ก่อนมาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกแล้ว ต่างคนต่างทำงาน ช่วงที่ไม่ได้ทำงานไปบวชเลยไม่มีเงินส่งเลี้ยงลูก แต่ตอนนี้มีงานส่งดูแลลูกทุกเดือน ขอให้ FC เข้าใจตามนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นการออกมาเคลียร์ประเด็นร้อนนะคะ ซึ่งหลายฝ่ายนะคะก็ให้ความสนใจค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขออนุญาตหยิบยกคลิปบางช่วงบางตอนการแถลง มาให้กับพี่น้องแฟนคลับได้รับชมนะคะ พี่น้องคิดเห็นจังใดก็สามารถให้กำลังใจกันได้นะคะแอดเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แล้วก็คุณก้องวายุนะคะ เรียกได้ว่ามีประเด็นร้อนแรงในทุกๆวันสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกแอดมินก็เป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ
เขาตั้งกระทู้ว่าเขามีการตั้งกระทู้ว่า นักร้องชายสมมุติเนาะค่ายขนมญี่ปุ่นคอตกมสโตเกียวมิวสิกอะไรเนี่ยคือเขาตั้งเป็นไม่ได้เอ่ยชื่อ
อันนี้คือเกิดจากเพจหนึ่งถูกไหม
คือจากตต
อ๋อเหรอ
ตตเขาล่างขึ้นมาแต่ว่าต้องเท้าความไปก่อน คือเรื่องเนี่ย มันมีคนอยากเบาอยู่แล้วคือเขาอยากทำลายเขาอยากทำลาย อีกฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ฝ่ายเรามีฝ่ายตรงข้ามเนาะแต่ว่า แต่ฉันเห็นอยู่ว่าเป็นใคร รู้อยู่คนที่ปล่อยข่าว ก็เกิดจาก มันเกิดจาก เมื่อตอนนั้นก้องวายุกำลังจะออกเพลงเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ไม่มีใครสนใจโอเคเรื่องอะไร เรื่องเขานี่ ฟากองวายุนี่ทีมลูกทีมเมีย บ่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า นี่ไว้ฟังมันมีอีดีบอลูกเต้ามันไม่เคยมีอีดีบอ เรื่องเนี้ยตอนก้องวายุมาอยู่โตเกียวก้องกำลังจะดังมีคน FC มีบ้านฮักมีทุกอย่าง แล้วกำลังจะออกเพลงอยากได้ยินคำว่าขอโทษ แล้วร้องเพลงกับบอสกระแสช่วงนั้นกระแสมันดังมากคนรอฟังเพลงเยอะมากแล้วพอกระแส ของน้องก้องดังเนี่ยกระแสน้องก้องดังโอเค มันก็มีคนแถวบ้านนั่นแหละถูกไหม
ครับ
คนแถวบ้านคนอำเภอเดียวกันนั่นแหละแล้วรู้จักกันไปมาหาสู่รู้จักบอสบิ๊กด้วย มันก็ขึ้นกระทู้ว่า อะไรนะ
ทิ้งลูกทิ้งเมีย
ดังอะไรวะยังไม่ดังเดี๋ยวก็ดับอย่างนี้ล่ะแมนบอ
เออ ประมาณนี้ไหม
จากคนเดียวกันบอ คนเดียวกันที่กลมๆบอเออนั่นล่ะ
แม่น ครับครับ
คนคนเนี่ย ก็คือจังไรอยากทำลายเขาอิจฉาเขา แบบเห็นเขาดังเห็นเขามีกระแสมาอยู่โตเกียวมิวสิกมี FC ในนู่นกูอยู่บ่ได้กูเป็นรอยเป็นไฟกูนี่ความอิจฉาริษยากูลายแห้งกูโพสเลย กูโพสเลยว่า ยังไม่ดังเดี๋ยวก็ดับซะแล้วทิ้งลูกทิ้งเมียจังสั่นจังสี่จังสี่จังสั่น ฉันก็เห็น ฉันก็ถามกองว่ายูวาเป็นยังไงบ้างทำไมเขาพูดแบบนี้ มันเป็นความจริงอย่างที่เขาพูดไหม เออ ก็เอามานั่งคุยกันเลยว่า มันแม่นอีหลีบอ ที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเธอมันบอหรือเขาพูดถึงเธอนั่งกับว่า นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนั่นนั่นโอเคเรื่องนี้มันมีแบบนี้แล้วก็เลยปล่อยผ่านมานานมากเลย ตั้งแต่ EP ไหนเนาะ EP แรกๆมั้ง
EP 2-3นี่นะ
เออมันแบบ EP ใหม่ๆเลยแล้วพอเพลงนางออกปุ๊บก็มีการคอมเมนต์ตลอด
กุมภามีนาปะ
พยายามแหมพยายามปั่นข่าวแบบว่าอยากทำลายนางสิแหมถ้านี่นางกับยูมาไม่เอานางเออแล้วมันปั่นมาสำเร็จเพราะว่าเราไม่ได้ให้ค่า เราไม่ได้ให้ค่าขนาดนั้น คุณอยู่อำเภอเลิงนกทาคนที่มันอยากจะปล่อยข่าวนะมันอยู่เรื่องอำเภอเลิงนกทาอีพวก นี่ล่ะ สบมาปัญญานี่อุดาทัตถ ฉันรู้ว่าใครเป็นคนพยายามอยากทำด้วยฉันรู้จักด้วยรู้จักฉันดีด้วยและพวกเธอทุกคนก็รู้จัก FC ทั้งประเทศถ้าเคยติดตามค่อยฉันรู้จักเพราะคนคนนี้มันอยู่ใกล้ชิดฉันอยู่แล้ว โพสต์ตั้งกระทู้ขึ้นมาอยากให้เขาถามว่าใครเหรอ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  เดี๋ยวความมาอยากทำลายเขา บอกเขามามีอนาคตที่กำลังจะรุ่งเรืองโอเคก็เรียกว่าเออไม่อย่างดอกมารไม่มีบารมีไม่เกิด เขาต้องสู้เขาต้องนิ่งเขาจะเป็นนันนินวลเลย โอเคก็ถามกองว่าอยู่ว่ามันเป็นยังไงกล้อง อ่ะ เบามาเลยบัดนี้ว่าเหตุการณ์ที่เขาเว้านี่มันเป็นยังไงเริ่มต้นคือมันแม่นคือเขาว่าบอมีครอบครัวแล้วบอซ่อนครอบครัวไว้แล้วบ่ได้บอก FC หรอมีลูกมีเมียแล้วหรอหรือจังได
ก็
คือตอนนี้โอเคไม่พูดถึงมีลูกมีเมียมีลูกหรือยัง
ก็ จะว่าจั่งใดดีล่ะจะเริ่มขึ้นหม้องใดล่ะ
หมายว่ามีลูกจริงใช่ไหม
ก็เออมี
มีลูกจริงโอเคอันนี้คือมีลูกจริงนะ อยากให้เล่าเท้าข้ามมา ลูกคนนี้อยู่จังใดผู้ใดดูแลแล้วเกิดจังใดมันเป็นจังใดเรื่องเล่าที่เขาขึ้นมาบอกกันถึงเรื่องลูก
เป็นหยังก็ได้มีลูกอ่ะบอกมา
เป็นยังคือได้มีลูก
ก็แต่กี้ก็ทำงานอยู่ในร้านเหล้าแห่งหนึ่งบ่เอ่ยชื่อนะครับ ก็
ร้านสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ใช่ๆอยู่ที่เลิงนกทานั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ไปรู้จัก แม่ของลูกคนนี้นะครับผมแล้วก็มี อะไรเขาเรียกว่า
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์กัน
อ๋อ
ครับ
บัดหมายถึงว่าแม่ของลูกคนเนี่ย เป็นแฟนมาก่อนบ่หรือเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นอยู่กินนำกันบ่
บ่ บ่ครับผม
แต่ไปเจอกัน
ไปเจอกัน
มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
แม่น
วัยรุ่นแหละ
วัยรุ่นพลุ่งพล่าน
ครับ
เขาก็ ชื่นชอบเฮา enjoy กับเฮา
ครับ
เฮาได้ enjoy กับเขาบ่
ก็ enjoy อยู่
ในเวลานั้น
ใช่ครับผม
แล้วก็มี something like that
ครับ
ด้วยกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ครับ ครับ
ไม่ได้รักกัน
ไม่เป็น
โอเคแล้วทีนี้เป็นยังไงบ้างแล้วพอมีสัมพันธ์กันแล้วก็อยู่ด้วยกันไหมหรือว่าหลังจากนั้นคือก็แยกใครแยกมัน
ก็แยกใครแยกมันครับ
อ๋อก็ไม่ได้เจอกันอีกก็มี
ครับ
ไปที่อื่น
ไปที่
ไปที่อื่นนี่คือไปไสไปทำงานหรือไปไส
ก็ทำงานไปเรื่อยๆก็แบบว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยประมาณนี้
อ๋อโอเค ทีเนี้ยความสัมพันธ์ ผ่านไปแล้วเนาะ
ครับ
แล้วรู้อีกทีได้ไงว่าตัวเองมีลูกอะไรยังไงมันหมายว่ามันเกิดเรื่องราวว่าเอ้ากูมีลูกกับตีอีหยังสิรู้ได้ยังไง
แม่ของลูกเขาโทรมาว่าอะไรว่า ตั้งท้องนะประมาณนี้
อืมเขาตั้งท้อง
แล้วก็ แม่นๆครับแล้วก็ ก้องก็ปรึกษาทางครอบครัวแล้วก็
อืมอืม
ให้คุยกันให้ผู้ใหญ่คุยกันนะครับซึ่งผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่ผมแบบว่าตัดสินใจบ่ได้
ก่อยพ่อแม่คุยกันเลยเฮากับไปนำบ่
แม่นครับผม ก็บ่ได้ไปครับให้เพิ่นคุยอย่างเดียว
อ๋อ
ทั้งสองฝ่าย
แม่นครับ
ทั้งเพิ่นทั้งฝ่ายเพิ่นฝ่ายเฮาก็เว้ากันผู้ใหญ่
ใช่แม่นๆ
ก็คือระหว่าง แม่ของลูกกับกองว่าอยู่ได้มาเจอกันและมีความรู้สึกดีต่อกันในห่วงเวลานั้นแต่บ่ได้อยู่กินกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพอห่างกันไปแล้วปั๊บเข้าหนึ่งเพิ่นมาเพิ่นท้อง
อืม
โอเคแล้วเพิ่นก็ได้ติดต่อกลับมาว่าท้องนะ
ครับ
แล้วเธอก็เลยพ่อแม่ไป เคลียร์
ครับ
เข้าไปคุยว่าเอาจังใดเฮาสิดูแลกันแบบใด
ครับ
แม่นบ่
ครับใช่
แล้วตกลงกันเข้าใจไหม
ก็เข้าใจครับตกลงกัน
ในตอนนั้นได้รับผิดชอบอิหยังเขาบ่
เออ
ก็มีรับผิดชอบอยู่ครับ
อ่า
ในจำนวนที่ไหวใช่ไหมโอเคก็คือได้มีการพูดคุย
ครับผม
ตกลงปลงใจกันแล้วว่าโอเคเฮาสิเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วลูกก็อยู่น้ำฟ้าใส่ตอนนี้
กับฝ่ายหญิงครับกับแม่คุณแม่เขา
คุณแม่อยู่กับคุณแม่ของลูกเนาะ
ครับ
โอเค ตอนนี้ลูกอยู่กับคุณแม่คุณแม่เขา
ครับ
แล้ว ทีเนี้ยเขาแจ้งมาโอเคสองคนคุยกันรู้เรื่องจบ
ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้เหตุเกิดก็คือ โดนซำไหนแล้ว
เรื่อง
ประมาณปีกว่าแล้วครับ
ที่รู้จักกับแม่ของลูกก็คือปีกว่า
ปีกว่า
ครับผม
แล้ว
อืมก็คือเกือบ2 ปีถูกไหม
เกือบ2ปีแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้ลูกได้จักเดือนลูกได้จัก
8เดือนครับ
อ่า 8 เดือน
8 เดือน 8 เดือน อืมทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยพอรู้ว่าลูกท้อง ตัวเองไปไหน
ผู้หญิงท้อง
ตัวเองเป็นยังไงทีเนี้ยทำยังไงอะไรยังไง
ผู้หญิง ก็ปรึกษากับครอบครัว
อืม
อย่างเดียวว่า
อืมอืมอืม
จะให้วิธียังไงแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากก็ว่าปรึกษาทางครอบครัว
อ่า
ทางแม่ของลูก
อืมอืมอืม
ก็ตกลงกัน ก็โอเคอยู่นะครับ ก็
ก็โอเคแล้วก็ในระหว่างนั้นก็คือไม่ได้ไปหากัน
ครับไม่ได้ไปหา
ก็แค่อาจจะคุยกันจบแล้วก็ในระหว่าง เขาท้องก็ไม่ได้ไปหากันเพราะว่าบ่ได้อยู่น้ำกันถูกบ่เจ้าของก็มีชีวิตของเจ้าของอยู่แล้วโอเคซึ่ง
แม่นครับ แม่นแม่น
เขาคุยกันแล้วโอเคเขาเข้าใจโอเคแล้วนี่นู่นในการรับผิดชอบจบผ่านไป แล้วจนว่าลูกคลอดถูกบ่
ครับ
ตัวเองในเวลานั้นก่อนคลอดหรืออย่างนี้เขาไปบวชหรือยัง
ก็บวชอยู่พรรษาหนึ่งครับผมเพราะว่ามัน
พรรษาหนึ่งนี่กี่เดือนอ่ะ
พรรษาหนึ่งนี่คือ3
โอ้
เดือนแต่ว่าผมบวชอะ6 เดือน
เธอบวช6 เดือนโอเคบวชตอนบวชคือเขาท้องอยู่
แม่น ใช่ครับ
โอเค แล้ว
ซึกออกมาแล้วก็ โอแวร์แล้ว
ใช่ครับสึกออกมาก็คือแวแล้ว
ออกแล้ว
โอเค ทีเนี้ยพอ
เดี๋ยวนะเหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือเข้าค่ายหรือยังเข้าค่ายโตเกียวหรือยังคะ
ยังครับ
อ๋อทั้งหมด
ยังไม่เข้า
ทุกสิ่งทุกอย่างทีเนี้ยก็คือยังไม่ได้เข้าค่าย
ใช่ใช่ครับ
เรื่องที่มันเกิดเนี่ยคือ
บอสยังไม่ได้ไปเจอถูกไหม
ยังไม่ได้เป็นเรื่องเลย
ยัง ใช่ใช่ครับ
บอสยังอยู่วงเก่าอยู่เลยบอสยังอยู่หินเหล็กไฟอยู่เลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่โตเกียวมิวสิกว่ามันอยู่ขอนแก่น
อืม
เรื่องเก่ามาล่างมารวยแล้วโดนแล้วแต่ว่ากับบอสโดนมาอะไรก็เกือบ2 ปีแต่ว่าโตเกียวเพิ่งมาอยู่นี่ตอน 3-4 เดือนเอง
ประมาณ5 เดือนโตเกียว
มีนา
เรากี่เดือนแล้วเนี่ยห้าแล้วเหรอ
กุมภามีนา
เรา5 เดือนแล้วเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยขนาดนั้นเหรอ นานมาก
EP 1เพราะว่าเจอกล้องครั้งแรก EP 1เปิดตัวไง
เมษา
ใช่ใช่
มีนา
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 มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาจะข่าวเดือนที่หาแล้ว ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเรื่องเนี้ยเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่มาอยู่ค่าย
อืม
เออแล้วตอนอยู่ค่าย ก็รับทราบ
อืม
ก็บ่ได้เป็นหยัง
เดี๋ยวนะทีนี้ถามก่อนว่าบอสไปเอากล่องมารวมงานหย่อนอย่าง
ย้อนทำงาน
เออ
ย้อนกล้องร้องเพลงได้
เออ
กล้อง entertain ได้แล้วก็เห็นกล้องทำงานได้แล้วเห็นมานานแล้วจับตาดูมานานแล้วแล้วก็
เออ
คือ ตอนอยู่วงเดิมเนาะก็อยากเอาเขามาอยู่แหละแต่เขาไปบวช
อืม
เขาเลยไม่ได้ไปอยู่วงเดิมอาจจะไม่ถึงเวลาเขาเลยไม่ได้ถ้าเขาอยู่วงเดิมเขาอาจจะไม่ได้มานี่นะเพราะเขาอยู่ที่นั่นแล้ว
เออ
ตอนอยู่วงเดิมเนี่ยเห็นมองไว้แล้วได้เจอกันแล้วมีการพูดคุยกันว่าเออมาอยู่น้ำกันเนาะสิ
ก็เลยบอสซื้อ
มันไปบวช
อืม
มันเลยบไดอยู่หมองห้ามบัดนี้พ่อมันสึกมาแล้ว ก็มาเกิดหมองใหม่
ประจวบกับ ค่ายมาอยู่ตรงนี้ด้วยก็เอากันมา
ใช่ก็เลยมาอยู่ที่นี่
เออ
เออ พอมาอยู่โตเกียวแล้ว
ครับ
มีเงินมีคำมี FC เป็นยังไงบัดนี้
ก็ ที่แรกก็บ่ได้ติดต่อไปว่าตอนนั้นผมก็แบบบ่ทันได้มีเงิน แบบบ่ทันได้ติดต่อไปหาลูกเจ้าของแม่นครับ
ก็หาเช้ากินค่ำมาเตี๋ย
แล้วก็ทีนี้ก็พอได้มาอยู่กับบอสแล้วก็มีงานมีเงินก็ คิดหาลูกเลยครับผมก็ เลยส่งเงินให้ทางลูกเลยครับก็
อืม
ติดต่อแม่เพิ่นไป ว่าค่าใช้จ่ายหลายบ่มีลูกตั้งแต่นี้
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่อาจจะบ่ได้ติดต่อไปเป็นประจำหรือว่าบ่ได้เข้าไปแบบว่าดูแลเต็มที่ในฐานะแบบว่า
แม่นครับ
เอาโอเคเขาเป็นพ่อแหละแต่ว่าเพราะอะไรเพราะเงิน
แม่นครับก็ยังหาเช้ากินค่ำแล้วก็
อะไรมันเป็นยังไง
แต่สปองยัง
ก็คือเลี้ยงปากเจ้าของกับบ้านมม
แม่นครับผมก็เลยแบบ ยัง เพิ่งสึกออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็มีงานกับบอสเลยครับบอสก็เลยติดต่อมาเลยครับ
อ๋อ
EP 1ก็ยังไม่ได้มี FC เลยถูกไหม EP
ใช่ใช่ครับ
อืม
กระจังมาสั่งตอนนี้เรา EP 20มันระยะเวลามันสั้นอยู่นะถูกไหมแบบ
ครับ
กว่าสิมา มี FC แบบนี้มีเงินแบบนี้เนาะ
แม่นครับ แล้วก็อยู่วัดก็บ่มีเงินอยู่แล้วแหมครับอยู่วัดก็มี
บ่ได้ใส่เงินเนาะ
แม่นบ่ได้ใช้เงินอยู่แล้วครับ
บ่ได้หาเงินพร้อม
แม่นแล้วก็สึกออกมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ บอสก็ติดต่อมาเลยครับ
อืม
ยังไม่ได้มีงานยังไม่ทำงานเลยครับ
อืม
ก็บ่ทันได้มีเงิน <coughs> แล้วก็จนมาหาบอสครับผมก็อยู่มาอยู่กับบอส EP 1
พอเริ่มมีกระแสได้ยินข่าวว่าจะร้องเพลงบอสบิ๊ก
ครับ
เพลงนี้บอสบิ๊กจะร้องบอสเลยเห็นกองว่าอยู่ร้องแทน
ครับ
แล้วเริ่มมีเงิน
ครับ
ก็เลยติดต่อไปหา ทางแม่ของลูก
ทางแม่ของลูก
แล้วก็ให้ทำการส่งมันบอกกันเนี่ย
ครับผม
ส่งทุกเดือนทุกเดือนบอกหรือว่าส่งเดือนบางเดือนนึงแด
แม่น ส่งทุกเดือนครับ
ทุกเดือนหลังจากที่เริ่มมีรายได้จริงๆใช่ไหมเพราะช่วงนั้นก็ไปบวชอยู่ในวัด
ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คืออยู่ในวัด6 เดือน
แม่นครับ
ป้าดครึ่งปี
ส่งเท่าที่ไหวล่ะเพราะว่ากล้องก็มี ทางครอบครัวกล้องเองด้วยที่ต้องส่ง
แม่นครับ
ก็เลี้ยงกินปากกินท้องตีนาลา ที่ทุกวันนี้ก็ส่งปกติ
ส่งปกติ
เขาก็โอเค
โอเคครับก็
อืม
ถามข่าวอยู่ในตลอดครับ
อืม ก็ส่งให้ลูกเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นแบบนี้ส่งลูกในทุกๆเดือนเรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่า โอเคแหละเรารับรู้แต่ว่าเราต้องพูดไหมมันไม่เป็นเรื่องของข่อยนึกออกบ่ นางไม่ได้ไปคบชู้สู่ชาย ตั้งสติก่อนเป็นยังข่อยคือเบิดว่า มึงเป็นยังมึง เอ้า
เป็นเรื่องส่วนตัว
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาแล้วเขาก็เคลียร์แล้วทางนั้นเขาก็โอเคแล้วและเป็นเรื่องเกิดก่อนจะมาอยู่ค่าย ทุกอย่าง เกิดขึ้นในเวลาที่ เกือบ2 ปีที่แล้ว อ่ะแล้วก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเนาะจนมาอยู่โตเกียว ก็มีเงินมีคำก็ไปเยียวยาหรือไปดูแลส่งในทุกๆเดือน
มันเป็นเรื่องที่เกิดมาโดดแล้วกับเป็นเรื่องที่เขาเคลียร์กันจบแล้วนะ
ใช่เอาเขาก็เคลียร์กันแล้วอ่ะก็เลยงงว่าแล้วงงว่าเป็นยังต้อง
เขาก็โอเคของเขาทั้งสองฝ่าย
เออแล้วเอาข่าวอีพวก ผีบ้าน่ะ
ใจเย็นค่ะ
ตกมันนะแหม อีเหี้ยนี่แบบแม่งจังไรชิบหาย
อ๋อ
ตกมันแล้วอยาก พูดอยากอะไรแหม
ทุกมัน
อีชิบหายไปป่วงนี่แหม ถามว่า เออมากับ FC อาจจะ ชื่นใจน้องก้องอายุเป็นชายแท้ตอนนี้คอมเมนต์ ชายแท้ละอินละฟินมากขึ้น แต่กับขึ้นหรือตัวอยู่ว่าเออคนเรามันมีประวัติแต่ประวัติเขาไม่ได้คบชู้สู่ชายนะเธอ understand เขาซี่จริง
เขาเคลียร์กันแล้ว
เขาเย็บจริงถูกบ่แต่เขาเคลียร์แล้วถึงแม้จะมีปัญหาเคยมีปัญหาก็จริงอาจจะไม่ลงตัวอาจจะงอนหน่อยบ้างนั่นนี่นู่นคุยกันไม่ลงตัวกันสำหรับฝ่ายของคุณแม่เขาแต่ ตอนเนี้ยมันดีแล้วไง
ก้องอายุเท่าไหร่ตอนนี้
จะ25ปีนี้ครับ
ตอนเกิดเหตุเท่าไหร่23 23 24
ประมาณ 23 ครับ
โอ้
นะ
อ่ะทีเนี้ยในนามของ แม่ของลูกเนาะเขาเลี้ยงลูกเรามีความรู้สึกตัวเองเป็นยังไงครับเขาเลี้ยงลูกแทนเรา
ก็ดีมากเลยครับก็ดีเลี้ยงลูกให้ ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ลูกใส่นั่นนี่ก็เป็นคนช่างแต่งให้ลูกก็เออก็ดีใจเออเขา
ก็เขาเลี้ยงลูกนี่มันเหมือนธรรมดาเด้อเธอ
แม่นเขา แม่นครับเขาก็ดี
ฉันนี่ผู้ชายเลี้ยงลูกฉันมันเมื่อยเธอก็สิงูแล้วกันมีลูกเนาะ
แม่นครับ
เหมือนว่าเขาก็เลี้ยงให้เรา
<coughs> แม่นครับแล้วก็เลี้ยงดีมากๆครับ
ดีป่ะบัดนี้ ถ้าไม่มีเขาเราก็แย่ถูกไหม
แม่น
ถ้าเราจะมาเลี้ยงลูกเราจะเอาเงินไหนมาหาเงิน
ๆครับ
ถูกไหมถ้าว่าโอเคแหละวันนี้ก้องอายุบอกว่าก้องจะเลี้ยงลูก แล้วก้องจะ ไปหาเงินอยู่ไหนเพราะว่าตอนนี้ก้องก็ต้อง แหกปากทุกวันบนเวที
ครับ ก็บ่มีเวลาไปหาลูก ก็
ในเวลานี้อาจจะสะดวกในการหาเงินมากกว่าที่สิไปแบบลงมือลงแรงเลี้ยง
ถามว่ามันเลี้ยงมันก็สิเลี้ยงได้บ่เลี้ยงได้แต่มันสิดีซ้ำเขาบ่เขาเลี้ยง
เออ เออ
ครับ
ผู้เขาเบ่งออกมา
แม่นครับ
อันนี้ย่องเด้เป็นบ่เขาชื่นชมเนาะ
แม่นครับผม
แม่ของลูกดีบ่
ดีมากครับ
ก็นั่นแหล้ว คันเขาบ่ดีเขาก็สิว่ากูบ่เลี้ยงมึงเอาไปเลี้ยงเลย
แล้วก็
เออ
แต่เขาก็เลี้ยงจนแบบว่า8 เดือน9 เดือน
ครับ
เขาก็ support ในมุม
อาจจะพูดถึงเขาว่าเขากับเป็นคนที่เลี้ยงมาหรือบ่
ที่
แม่นครับเขาก็เป็นคนมีเหตุผล
อาจจะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่วันนี้
มีเหตุผลแล้วก็ แม่นครับ ก็เข้าใจกันทุกอย่างครับ
Understand you know บาดนี้นี่ พอเรื่องเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็รับทราบตลอดเวลา ก็ต้องขอบคุณอีกี้ขยี้ข่าวด้วยนะฮะที่ไปสืบข้อมูลแล้วก็ ช่วยแถลงการว่าเขาเคลียร์กันแล้ว
เออ
กี้ก็บอกว่า สูเศร้าเบากันได้แล้วกี้ก็เลิศอยู่ต้องขอบคุณเพื่อนกี้แบบว่า ต้อง กี้บอกกี้ก็สืบจริงแหละเพราะกี้ก็รักความถูกต้อง กี้เลยบอกว่า พวกสูเขาเคลียร์กันแล้วเด้เขาดูแลกันเดเมียเขาเก่าพ่อบอกแล้วไม่ใช่เมีย
ซึ่ง
แม่ของลูก
เออแต่ กี้นี่คือเอาแคปแชทลงเนาะ
ใช่
แชทนั้นก็คือเป็นแม่ของลูกจริงๆ
ของแม่ของ ใช่ๆใช่
ซึ่งเขาก็เคลียร์กันแล้ว
ใช่แล้วเขาก็ชื่นชมในแชท
ก็หลักฐานก็คือตรงนั้นแล้ว
ใช่ แต่ มันก็เป็นเรื่องรายละเอียด detail ที่ลึกๆเนาะแต่ภาพรวมคือไม่มีอะไร
ไม่จริงๆแล้วอ่ะเหตุมันจะไม่เกิดเลยถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะมันจะไม่ได้เกิดเราจะไม่ได้มานั่งแบบนี้ถ้าบ่มีใครไปขุดออกมา
ใช่
ถ้าบ่มีใครไปอยากไปสงสัยเพราะว่า ตอนเนี้ยพอคนอยากสงสัยอ่ะด้วยความว่าโตเกียวมิวสิกด้วยความว่าโซเชียลเนี่ยก็อยากฮู้ไปทั่วแล้วก็คิดไปทั่วมั่วซั่ว
ใช่
ก็เลยจำเป็นต้องมาพูดแบบนี้
ใช่ ก็เลยมาพูดแบบว่า
ให้เข้าใจเป็นอันนึงอันเดียวกัน
คนไปข่าว คนไปข่าวเป็นไรไหมอะก็เลยงงอะอยากทำลายพวกเรามากอยากทำลาย
เออ
น้องก้องมาก ก็ขอบคุณที่แบบว่ายังคิดถึงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่บางทีมัน ของแท้ก็คือของแท้อะเธอ ถ้าวันหนึ่งมันคบชู้สู่หญิงสู่ชายฉันไล่มันออกเลยเธอไม่ต้องมาด่ามัน
อืม
ฉันจะเฉดมันออกจากนี้เพราะฉันไม่ชอบอะไรที่เป็นการคบซ้อนมีชู้ผิดศีลทุกต่างๆโอเคกินเหล้าเรื่องธรรมดาวัยรุ่น
อืม
วัยรุ่นไปเจอกันไปสีกันไม่เป็นปกติแต่สีกันแล้วสูดูแลกันได้บ่จบสูดูแลกันไปแล้วมันผ่านไป
อืม
จบ
อันนี้สบายว่าซึ่งในอนาคตถ้ากล้องจะมีอีก10เมียก็สร้างมันเด้ เลี้ยงได้บ่ล่ะคันตัดสินใจสิมีอีก10เมียก็แล้วแต่
เออ เออ
อันบอกกันสนิทกันเนาะแล้วแต่มึงเด้
เออ เออ
มึงต้องรับผิดชอบ10เมียมึงให้ได้เด้ในอนาคตอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่วันเนี้ย
ถูก ถูก
กล้องทำงานได้ กล้องมาตรงเวลากล้องทำงานไม่พลาดร้องเพลง entertain แต่เห็นว่าคันบ่มีกล้อง
อืม
มันก็สิบ่ได้ entertain ป่านนี้บ่ล่ะ
ก็ตอนนี้เขาทำงานได้
อืม
ร้องเพลงได้มาไม่สาย
อืม
มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วขึ้นเวที มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา
ชุดพัดชุดก็เปลี่ยนพัฒนาบอกแก้อะไรแก้
ซื่อสัตย์ ใช่
อืม
น้องซื่อสัตย์น้องสุจริตน้องไม่ได้โกงบอสน้องไม่ได้ทำร้ายบอสน้องไม่ทำร้ายเพื่อนๆน้องไม่ได้เฝ้าพื้นน้องเพื่อนจะมาเบาพื้นคน
มีหน่อยมีหลายเขากับแบ่งปันให้สร้างแต่งหน้าให้ทีมงานข้างหลัง
คนผิดกัน เอ อ
อันนี้ก็เห็นอันนี้เห็น
นี่ดังแล้วเนี่ยดังแล้วนะเป็นข่าวแล้วนะ
เออเอาดังแล้วเหรอวันนี้ดังเลย
แต่ก่อนไม่ดังวันนี้ดังแล้วนะก้องวายุฝากด้วยผลงานเพลงอย่างที่เขามาขอโทษใน YouTube ไปฟังด้วยนะฮะ